สวัสดีครับ พบกับครูแป๊บในช่องคณิตสกิดต่อมอีกแล้วครับ วันนี้มีข้อสอบป สี่ ห้า หก ดีๆ มาฝากเด็กที่กำลังจะสอบเข้าม .หนึ่ง กันนะครับ วันนี้นำเรื่องของโจทย์เรขาคณิตครับ เป็นโจทย์ของสสวทที่ถือว่าดีแล้วก็มีความสำคัญอย่างยิ่งในการพิจารณาโดยการมองภาพที่เราสามารถที่จะพิจารณาโดยการหาคำตอบในทางอ้อมนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวครูแป๊บพาเด็กๆไปดูกันนะครับ รูปนี้นะครับจะเห็นว่าโจทย์เนี่ยบอกว่ากำหนดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี นะครับที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส โจทย์ถามว่า สาม เท่าของพื้นที่ส่วนที่แลเงานะครับเป็นกี่เท่าของพื้นที่ที่ไม่ได้แรเงา แน่นอนว่าอันดับแรกสิ่งที่เราพิจารณาก็คือว่าเอ๊ะข้อนี้นะครับโจทย์เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จริง แต่ว่าลักษณะเหมือนอมีจุดนะครับที่อยู่บริเวณโดยรอบตรงนี้ ถ้าพิจารณาเราสังเกตว่าจุดตรงนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางของ ทั้งสี่ด้านเลย แล้วก็จะเห็นว่านะครับตรงนี้มีขีด ขีดตรงนี้นะครับในทางปฏิบัติเวลาที่เราพิจารณาเนี่ย เราจะเป็นลักษณะที่เรามองว่าลักษณะระยะแต่ละตรงที่เขียนตัวนี้นะครับเหมือนเป็นลักษณะของการแบ่งครึ่ง จริงๆโจทย์ไม่ได้บอกนะแต่ว่าสัญลักษณ์ที่เราเห็นตัวนี้มันสามารถสื่อความหมายได้ว่ามันมีระยะทางที่เท่ากันหรือมันแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กๆจะต้องพิจารณาข้อนี้แน่นอนว่าเราไม่ได้รู้นะครับว่าพื้นที่ตรงนี้มีค่าเท่าใด แต่ถ้าข้อนี้เราจะลองพิจารณากันดูดีๆนะครับเราจะพบว่าถ้าเราใช้ลักษณะของการวาดรูปเพิ่มนะครับเพิ่มเติมเข้าไป เป็นลักษณะของการวาดรูปประกอบเพิ่มเติมนะครับครูแป๊บจะลองเทสดูข้อนี้จะเห็นว่าถ้าเด็กๆลองนะครับพิจารณาโดยการลากจากจุดนี้นะครับ เป็นเส้นนะครูแป๊บลากเส้นจากข้างบนนี้นะครับลากลงมาที่บริเวณด้านล่างตรงนี้ สิ่งที่พวกเราเห็นตรงกันก็คือว่า ถ้าครูแป๊บเติมเส้นนี้แล้ววิ่งออกมาประกบกับเส้นนี้พอดีนะครับ แล้วก็ทุกคนมองอย่างนี้ครับจากจุดนี้นะแล้ววิ่งเข้ามาที่เส้นตรงนี้ จากจุดนี้วิ่งไปที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือข้างล่างนี้ แล้ววิ่งไปที่เส้นตรงนี้ เราจะพบว่าถ้าเรามองแบบนี้แล้วครูแป๊บขีดเส้นเติมรูปให้มันเป็นเส้นเชื่อมกันชัดๆอย่างนี้นะครับ จริงๆอาจจะวาดไม่ค่อยสวยเนาะตรงนี้นะครับ จะเป็นลักษณะคล้ายๆเรามีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส หลายๆรูปแบบนี้อยู่นะครับ ถ้าเราดูเนี่ยจะเห็นว่ารูปที่หนึ่งตัวนี้จะเป็นรูปที่ถูกแรงเงาแบบเต็มรูปเลยใช่ไหมครับ ถ้าครูแป๊บเอาส่วนนี้นะครับถ้าเราสังเกตนะส่วนนี้ถ้าเอาวิ่งมาแทนตรงนี้มันจะทับกันได้สนิทพอดีแปลว่าพื้นที่บริเวณสีน้ำตาลตัวนี้ครับถ้าครูแป๊บเอามาระบายสีเนี่ยมันจะ มันจะมาทำให้รูปนี้เต็มหนึ่งรูปพอดีถูกต้องไหมครับ ดังนั้นครูแป๊บขออนุญาตเขียนตัวนี้ว่ารูปที่สอง เหมือนกันครับในทางเดียวกันก็คือรูปที่เป็นรูปแรงเงาตรงนี้ถ้าครูแป๊บเคลื่อนที่เอามาวาง ประกบตรงนี้ปุ๊บก็จะเต็มรูปพอดีแสดงว่าครูแป๊บสามารถเขียนนะครับเป็นลักษณะนี้อ่าแสดงว่ารูปนี้ก็จะเป็นรูปที่สามที่เรามองเป็นรูปเต็มรูปเลยนะ ในทางปฏิบัติครับตรงนี้เราพลิกมาตรงนี้ปั๊บ แสดงว่าก็จะเต็มรูปอีกทีครับแปลว่าตัวนี้จะเป็นรูปที่สี่ของเราพอดีอ่าเห็นไหมฮะ สังเกตว่าเรามีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ที่เป็นรูปเล็กนะเต็มสี่รูป แล้วรูปสุดท้ายเนี่ยถ้าเราพิจารณาก็คือถ้าเราเอาพื้นที่ที่เป็นรูปแรงเงาสีน้ำตาลนะครับมาใส่บริเวณนี้ มันก็จะทำให้ตรงนี้มีการแรงเงาเกิดขึ้นถูกต้องไหมครับ แต่พื้นที่ตรงนี้จะไม่โดนแรงเงาโอเคไหมถ้าเราพิจารณาสิ่งที่เรารู้ตอนนี้นะแสดงว่าข้อนี้เรามีพื้นที่ครูแป๊บขอเขียนย่อนะพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเต็มรูปนะครับขออนุญาตเขียนเป็นเต็มรูปเนี่ยทั้งหมดสี่รูปถูกต้องไหมครับอ่าเต็มรูปจำนวนสี่รูป แล้วก็มีอีกหนึ่งรูปที่ไม่เต็มแต่ถ้าเด็กๆพิจารณาโดยการลองเขียนวาดรูปแบ่งครึ่งตรงนี้แล้วก็อาจจะขีดเส้นต่อไป เราจะพบว่าส่วนที่เราแลเงาลงไปนะครับก็คือส่วนสีเหลืองๆตัวนี้นะที่ครูแป๊บทำการแลเงาตัวนี้นะครับ เราจะพบว่าส่วนที่เราแลเงาของรูปสุดท้ายก็คือรูปที่ห้าเนี่ย จะมีแค่หนึ่งจากทั้งหมดสี่ส่วนถูกต้องไหมครับอันนี้ครูแป๊บแบ่งเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะแสดงว่าในรูปสุดท้ายเนี่ยนะครับในพื้นที่ รูปที่ห้านะครูแป๊บเขียนเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปสุดท้ายก็คือรูปที่ห้าเนี่ย จะมีพื้นที่แรเงาอยู่แค่เท่าไหร่ครับ หนึ่งในสี่ ถูกต้องไหมครับหนึ่งส่วนสี่ของรูปนะ แล้วก็ที่ยังไม่ถูกแรงเงา ไม่แรงเงาครูแป๊บเขียนผิดละไม่แรงเงาเนี่ยอยู่อีกหนึ่งโทษที สามในสี่ใช่ไหมครับแรงเงาหนึ่งส่วนยังไม่แรงเงาสามส่วนอันนี้เข้าใจเนาะแสดงว่าสิ่งที่พวกเราเห็นเนี่ย คุณครูแป๊บก็จะเอาส่วนที่เป็นพื้นที่แรงเงาทั้งหมดเนี่ยมาบวกกัน โอเคไหมครับดังนั้นครูแป๊บขออนุญาตบวกไว้ด้านบนนะสี่บวกกับหนึ่งส่วนสี่มีค่าเท่าไหร่ครับ เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันก็คือมองให้สี่เนี่ยเป็นสิบหกส่วนสี่ใช่ไหมครับเอาสี่คูณเข้าเอาสี่หรือใครพิจารณาอย่างนี้ก็ได้ครับคูณไขว้ตัวนี้เลยสี่คูณสี่เป็นสิบสี่อ่ะโทษทีเป็นสิบหกสิ <laughs> แล้วก็บวกอีกหนึ่งครับก็จะเป็นสิบเจ็ดใช่ไหมครับแล้วก็ตัวข้างล่างเรามองเป็นส่วนหนึ่งแล้วคูณกันก็จะได้คำตอบข้อนี้ก็จะเป็นสิบเจ็ดส่วนสี่อ่าแสดงว่าพื้นที่แรงเงาของเราคือสิบเจ็ดส่วนสี่ไม่ได้แรงเงาคือสามส่วนสี่ โจทย์บอกว่าสามเท่าของพื้นที่แรงเงาใช่ไหมครับเอาส่วนที่เป็นตัวไฮไลท์ที่โจทย์ถามนะครับบริเวณนี้นะสามเท่านะครับของพื้นที่ที่แรงเงาคิดเป็นกี่เท่า ของพื้นที่ที่ไม่ได้แรงเงาเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือเป็นลักษณะของการตอบคำถามแล้วครับต่ออบตอบสุดท้ายแล้ว ว่าข้อนี้สามเท่าก็คือเอาสามมาคูณกับพื้นที่ที่เราแรงเงาก็คือสิบเจ็ดส่วนสี่ครับ แล้วส่วนด้วยพื้นที่ที่เราไม่ได้แรงเงาก็คือสามส่วนสี่ ข้อนี้จะพบว่านะครับคำตอบของเรานี่ส่วนสี่ทั้งบนและล่างสามารถที่จะตัดทอนหารกันได้แบบนี้ และสามตัวบนกับสามตัวที่หารอยู่ตรงนี้ก็สามารถที่จะหารตัดทอนกันได้เช่นกันโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะเหลือแค่ตัดทอนแล้วจะได้เลขสิบเจ็ดครับเพราะฉะนั้นมองที่ช้อยคำตอบก็หวานหมูรูปปากเลยครับข้อนี้ตอบในช้อยข้อที่สอง สิบเจ็ดนั่นเองนะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่โจทย์ต้องการจะเห็นว่าข้อนี้เป็นตัวเลขแต่ละด้านเนี่ยเขาไม่ได้ให้กำหนดเป็นตัวเลขมาถ้าใครที่ยังไม่เคยทำโจทย์แบบนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาได้วันนี้ครูแป๊บก็เลยนำเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับโจทย์แบบนี้ที่น่ารักน่ารักแล้วก็แฝงไว้ด้วยวิธีคิดที่สวยงามมาฝากพวกเราเนาะยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูแป๊บด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้พบกันแค่นี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย